แกะกองแกะกองวัตบูรตาเซตทีด,ทดอยพัดใช่ไหมเนาะแกะกองของใหม่ใหม่บวกบวกเบาบอพัดเล่ยพัดเลยบอกว่าในนอนไนแบบปูกตาเซตที่ ลอยพัดนะต้องที่ต่างบ้านน,นอาใจทั้งอีกคิวกค้วกิ้วป็นแผลเซตทีลอยอ่านองไหม ตา LED ใส่เนี่ยมันคือเนี่ยเจ๋งสว่างดีเนาะนตา LED เลยพี่น้องเด้อเซอรีไบซีตอบเพิ่นเบาได้ฮอปปี้ พักคักเพราว่าพักกอบโจทได้ดีจะาไว้ใช้หน้าอันนี้แดดจูงให้ยู่หน้าคึ้เกาอ,อ,เอุน้นขอกแวะแข่กตะผูกงาแข่งกุระเนาะ ทางหองมาให้มักระบบห้องเซ็ที่ดอยพัดสุดยอดสุดยอดเสียงเสียงนิ่มดีตาย l e ใส่ง่ามคืนี่แจงดีเนาะแจ้งดีๆใส ตาดไรเดอร์รอพี่น่องเอ้ยดักเซตทีบลอยพัดหังกับหังเก่าเนอ๋อของวิคิวเราจะมาต้นท่านดีนะงดิวางเสียงนิ่มนิ่ม,น,ม,น,มนิ่มดี กดหางไวๆเลยเซตทีลอยพัดอ่าที่จบคลิปเพียงเสน่ห์นอตพี่น้องนอกวู้ขอบใจเลอที่เขามาเบิกมาสุงนอกเพราะเป็นก็นังใจก็ได้ก็แฉเนอรอ